ตกกระเทินว่าได้กวนหนองน้ำ ก็กวนสาให้มันขุ่น เพราะว่าน้ำขุ่นแล้วซิวกุ้งหากสิงอม คันแม่นเราเฮ็ดหยังไปแล้ว ตั้งใจเฮ็ดให้เต็มที่ เฮ็ดให้ดีที่สุด <coughs> เฮ็ดจนสุดความสามารถ เมื่อเราเฮ็ดสิ่งนั้นแล้ว ผลสิออกมาเป็นจั่งใด เราก็สามารถที่สิรับได้ และก็ภูมิใจได้ มีความมั่นใจ มีความสุขใจได้ <coughs> ภาษาอีสานผญาปรัชญาชีวิตเพิ่นจั่งว่า ตกกระเทินว่าได้กวนหนองน้ำ ก็กวนสาให้มันขุ่น คันแม่นว่าขุ่นแล้วซิวกุ้งหากสิงอม ผลประโยชน์ที่เราสิได้รับจากการทำสิ่งที่มันเต็มที่ไปแล้ว ก็สิได้รับประโยชน์หลาย เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเรา เกิดความภูมิใจ เกิดความมั่นใจในการทำหน้าที่ ตกกระเทินว่าได้ออกจากบ้าน อย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ แม้นว่าสิตายขอให้ตายหน้าพุ้น เขาจั่งญ้องว่าหาญ ก็คล้ายๆกัน หมายความว่าพอได้ออกจากบ้าน ไปสู่ที่สาภาคใดก็ตาม คันแม่นเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการสร้าง เราก็พยายามเฮ็ดให้ดี ทำให้สุดศักยภาพเจ้าของที่เป็นไปได้ อาตมาภาพเคยไปทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เวลาไปแล้วนี่ เขาให้เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดได้ แม่นสิไปขุดหิมะ ไปตัดหญ้า ไปปลูกต้นไม้ ปลูกต้นซากุระ ปลูกต้นทิวลิป ฟินาเดลหยังพู้นนี่น้อ ช่วงนี้ หลังจากหิมะตกต้นไม้พวกทิวลิปพวกหยังต่างๆมันสิงอกงามขึ้นมา สวยงาม เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก บัดนี้ความหมายเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีหมู่จากทางประเทศสหรัฐอเมริกา ว่า นอนบ่หลับเฮ็ดจั่งใดมันคิดหลายมีความทุกข์หลาย ก็เลยบอกว่า พระพุทธศาสนานี่ สอนให้ มีความคิดเป็นระเบียบ ความคิดที่เฉียบคมความคิดที่สมเหตุสมผล ความคิดที่ปลุกจิตใจตนให้มีความภาคเพียรพยายามให้มีความมั่นใจ มีความศรัทธามั่นใจในพระรัตนตรัย พอมั่นใจในพระรัตนตรัยแล้ว ก็มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในศักยภาพของ เจ้าของว่าสามารถที่สิพัฒนาได้ สามารถที่ก้าวไปข้างหน้าได้ บ่ทุกข์หลาย ก็เลยบอกเพิ่นไปว่า สมาธิมันสิเฮ็ดให้จิตใจตั้งมั่นแล้วก็ หยุดความคิดต่างๆได้ เอิ้นว่า หนึ่งก็คือ stop your a lot of thinking ว่าซั่น หนึ่งก็คืออย่าคิดหลายอย่าคิดมาก การคิดหลายคิดมากมันเฮ็ดให้จิตใจมันเหนื่อย มันล้ามันหดหู่มันท้อแท้มัน บ่ผ่องใส อันนี้คือจิตใจที่ เกิดจากการที่คิดหลาย คิดหลายเกินไปก็บ่มีประโยชน์เฮ็ดให้จิตใจ อ่อนล้าหดหู่ท้อแท้เมื่อย อันนี้ stop a lot of your thinking ว่าซั่นบอกเพิ่น อันที่สองก็คือ stop frustrate คือ ความคิดที่ มันฟุ้งซ่านความคิดที่ฟุ้งซ่านความคิดที่ งมงายไร้สาระ ความคิดที่เป็นโทษเป็นภัยให้ชีวิตเจ้าของก็บ่ต้องคิด แล้วก็อันที่สามก็คือ stop negative thinking คือความคิดที่เป็นความคิดลบ ความคิดที่บ่มีประโยชน์ความคิดที่ เป็นภัยต่อจิตใจเจ้าของก็พยายาม บ่คิด แล้วก็เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่เป็น positive thinking คือ ความคิดที่เป็นบวก เป็นความคิดที่มีประโยชน์ต่อ จิตใจมีประโยชน์ต่อสังคมมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์นำกัน positive thinking แล้วก็ บ่ คิดน้อยอกน้อยใจหดหู่ท้อแท้ พยายามปลุกจิตใจเจ้าของให้มีเกิดความเพียรเกิดขึ้นมา ที่มันเป็นพิษเป็นภัย เขาเอิ้นว่าความทุกข์เกิดจากความคิด คือความคิดมาก ความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดน้อยอกน้อยใจ ความคิดท้อแท้หดหู่ แล้วก็สำคัญอันหนึ่งก็คือความคิดที่สงสัย สงสัยบ่วางใจให้มันลงไปได้ใน สิ่งต่างๆ บางเทื่อก็สงสัยจนกระทั่งว่า นอนบ่หลับ พระพุทธศาสนาเพิ่นเอิ้นว่าวิจิกิจฉา ความคิดที่เป็นวิจิกิจฉาคือความวางใจบ่ลง ปลงใจบ่เป็น ก็เลยเฮ็ดให้ สงสัยนั่นสงสัยนี่สงสัยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้อีหลีบ่ สงสัยพระธรรมคำสอนว่าปฏิบัติแล้ว เกิด ความสุขอีหลีบ่ ดับทุกข์ได้แท้บ่จั่งซี้ หรือสงสัยว่าพระสงฆ์ปฏิบัติดีแท้บ่ ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์แล้วบ่จั่งซี้นะ พากันสงสัย ความคิดเหล่านี้มันเป็นวิจิกิจฉา คือความคิดที่ วางใจบ่ลงปลงใจบ่เป็น เห็นธรรมบ่ได้ คือบางเทื่อก็ สิบ่เห็นสัจธรรมได้ง่ายๆ ยามเมื่อชีวิตยากยุ่งคุ้งขังคา ติด พบปัญหาชีวิตทรุดโทรมซวยร้าย อันตรายหลายด้านมารตำตีนำ กุฏิกว้างโต๊ะกว้างนอนได้ก็บ่เย็น เป็นจั่งซั้น มันสิเกิดการ อยู่ร้อนนอนทุกข์ บ่อยู่เย็นเป็นสุข อันนี้คือยามเมื่อวิกฤตชีวิตขึ้นมา เราก็ บ่สามารถ ดับ ความคิดที่มันฟุ้งซ่าน ความคิดที่ติดลบทำลายล้าง ชีวิตเฮ็ดให้ เกิดการคิดสั้นไปก็ได้จั่งซี้นะ อันนี้คือเป็นห่วง ก็เลยนั่งคิดไปมาก็เลยพยายามเอาธรรมะ คำๆเว้าปนผญาไปแหน่ ให้พี่น้องได้รับประโยชน์ ยามเมื่อชีวิต ยุ่งยาก ยามเมื่อชีวิต มีปัญหาเกิดวิกฤต ขึ้นมาก็พากันเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าซุมื้อบางเทื่อก็น่าเป็นห่วง เลยเขียนเป็นผญาว่าลุล่วงย้ายคนแหนงหน่ายคำสอน บ่อ่อนซอน ก็ธรรมะคำสอนพุทธองค์เพิ่นสอนไว้ บ่คะนิงนำคำที่พระสงฆ์พากันประพฤติปฏิบัติ คนแหนงหน่ายคำสอน พากันนอนฟังลำ บ่คะนิงนำคำพุทโธ เพิ่นสอนไว้ ก็พากัน บ่เอาใจใส่ในการประพฤติปฏิบัติ ในการเพื่อให้เจ้าของอยู่เย็นเป็นสุขให้สมบูรณ์พูนสุข ด้วยธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตก็คือ ธรรมะ หลักธรรมคำสอนคุณธรรมคุณงามความดีต่างๆเพราะบางทีแล้ว เคยเว้าอยู่เป็นประจำว่าคันคนเราบ่ได้กินข้าวนี่เราอาจสิอยู่ได้ประมาณ7มื้อ9มื้อ ผู้ทนหลายก็อาจสิอยู่ได้ฮอด10 15มื้ออิหยังจั่งซี้ คันบ่ได้กินข้าว แต่คันบ่ได้กินน้ำก็อาจสิอยู่ได้จัก3มื้อ5มื้อจั่งซี้นะ แต่คันบ่ได้หายใจคันบ่มีออกซิเจนหายใจก็สิอยู่ได้ประมาณจัก 2-3 นาที แต่หากว่า คันบ่มีคุณงามความดี แม้นว่ามีชีวิตอยู่100ปีก็บ่มีคุณค่า บ่มีราคาบ่มีประโยชน์อิหยังเป็นชีวิตที่ไร้สาระไร้แก่นสาร เป็นชีวิตที่เป็นอันธพาลชน คนในโลกนี้มีหลายประเภท หลายประเภทหลาย สถานะหลายสภาวะ หลาย อย่างเมื่อมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเราก็พากัน เอาธรรมะหลักธรรมคำสอน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ สำคัญที่สุดก็คือให้มีสมาธิจิตใจตั้งมั่นแล้วก็ ตั้งมั่นในอันใดตั้งมั่นในคุณงามความดีตั้งมั่นในคุณธรรมตั้งมั่นในสัจธรรม ตั้งมั่นใน ศีลธรรมอันดีงามของสังคมของประเทศชาติ ของโลกหรือของพระพุทธศาสนา แล้วก็ ส่วนที่ น่าสิเป็นประโยชน์หลายๆก็คือ เราก็พากันสร้าง คุณธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจเพื่อสืบต่อ หน่อแนว เพิ่นว่า ต้น กระแสแหล่งน้ำเกิดจากป่าดงหนา ต้นกระแสธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ ทรงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนในไพศาลสืบเผ่าพันธุ์แล้ว โลกสิสุขอยู่ญ้อนสังคม เจ้า แผ่พระธรรม สังโฆเจ้าแผ่พระธรรม คือหมายความว่า ต้นกระแสแหล่งน้ำเกิดจากป่าเกิดจากภูเขาเกิดจากป่าดงหนา ไปกลายเป็นสายฝนหล่นลงมาสู่โลกมนุษย์เฮ็ดให้เกิดความชุ่มเย็นเป็นสุข ต้นกระแสธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ทรงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนในไพศาลสืบเผ่าพันธุ์แล้ว โลกสิสุขอยู่ญ้อนสังโฆเจ้าแผ่พระธรรม ก็เลยเอาธรรมะ มาบอกมากล่าวมาสั่งสอน ให้ได้รับประโยชน์ในช่วงค่ำๆยามบ่ายๆ จิตใจเย็นๆท่ามกลางบรรยากาศมันร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศที่ เฮ็ดให้จิตใจคนเร่าร้อน จิตใจคน บ่ค่อยม่วนบ่ค่อยอันนั้นปานใดพากัน บ่ เอาใจใส่คุณธรรมก็เฮ็ดให้จิตใจเร่าร้อนโลกสิสุขอยู่ญ้อนสังโฆเจ้าแผ่พระธรรมก็เลยเอาธรรมะมาฝากยามค่ำๆไผผู้มัวเมาค้านการงานบ่ตั้งต่อ บ่มีวันพบพ้อเงินล้านค่าแพงอันนี้ภาษาผญาโบราณว่าไว้ ไผผู้มัวเมาค้านการงานบ่ตั้งต่อบ่มีวันพบพ้อ เงินล้านค่าแพง ไผผู้มัวเมาค้าน กรรมฐานภาวนาบ่ตั้งต่อ บ่มีวันพบพ้อคุณธรรมพระพุทธเจ้า เพิ่นสั่งสอนมา จั่งซั้นก็พากันเอาใจใส่อย่าพากันไล่ลืมละ สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็น สำคัญสำหรับ สาระแก่นสารของชีวิต มื้อวันก่อนนี่ไปแสดงธรรมเกี่ยวกับ งานศพอยู่อำเภอปรางกู มีคนถามว่า ฝรั่งเนาะเพิ่นถามมาว่า The life after die where we go เพิ่นว่า หมายความว่าหลังจากที่เรา ตายไปแล้วนี่ ชีวิตหลังจากความตายไปแล้วสิเป็นจั่งใดเพิ่นว่า ก็จักแล้วบัดนี้เราก็บ่เคยตายเนาะก็เลยเว้า เอาตามหลักที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้ว่า อุโภปุญญัญจะปาปัญจะ ยังมัจโจกุรุเตอิทะ เมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว บุญและบาป นั้นย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉันนั้น เว้าง่ายๆก็คือบุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา เงานั้นติดตามเราสู่วันบ่มีเว้น คันเราพามันเล่นพามันเต้นแล่นเงาก็แอะแอนฟ้อน เงานั้นก็แอนนำเงานั้นก็ลำนำเงานั้นก็ฟ้อนนำจั่งซี้นะ คันเราเฮ็ด จั่งใดแล้ว เงานั้นมันก็เป็นไปตามเราคันเราย่างเงาก็ย่างนำคันเรานั่งเงาก็นั่งนำซั้นนะ บุญบาปนี่เป็นคู่คือเงาจั่งซั้นนะ ก็เลยบอกฝรั่งไปว่า The life after die where we go ชีวิตหลังความตายเฮาสิไปไส บุญอันหนึ่ง the merit บุญสิพาเฮาไป ทางหนึ่งพาไปสู่สุคติ อันที่สองบาป sin the sin สิพาไปทุคติ พาไปสู่นรกหรือพาไปสู่สิ่งที่บ่ดีบ่งาม ก็ฝากไว้ให้คิดกับพี่กับน้องยามค่ำๆยามบ่ายๆเฮ็ดจิตใจสบายๆเฮ็ดจิตใจให้มีความสุข ใจดีใจสบาย ใจขี้ร้ายก็คือเป็นใจที่ขาดทุน ใจบุญก็มีความสุข ใจบ่ทุกข์คือใจของพระผู้เพิ่นรู้ธรรม พระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ได้ ขออานุภาพแห่งบุญจงเป็นผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองรักษาญาติโยมหรือผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมะยามค่ำๆภาษาผญาสบายๆจิตใจร่มเย็นเป็นสุขขอให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนไปทางใดก็มีคนฮักไปทางใดก็มีคนปรารถนาที่ปรารถนาดีต่อเนาะให้มีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนมีความสุขทุกลมหายใจโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ